เก็บใบเตยกันค่ะ 2 ใบก็พอแล้วเนาะ สวัสดีค่ะทุกคน มี 3 อย่างเลยฟักทองวันนี้ จะเลือกเป็นบัตเตอร์นัท ฟักทองญี่ปุ่น หรือว่าฟักทอง ทองอำพัน ทำน้ำฟักทองดีนะ <laughs> ไม่ทันแล้ว มัวแต่คิด น้องทำไว้เรียบร้อยแล้ว ไม่รู้เป็นฟักทองอะไร เดี๋ยวค่อยถาม <laughs> ไม่รู้ฟักทองอะไร แต่ว่าที่แน่ๆน้องบอกว่าที่แบ่งให้พี่นิดอะ ไม่ใส่น้ำตาล <laughs> ถูกใจเลย งั้นเดี๋ยวเราก็ ไปทำกาแฟกัน เดี๋ยวไปใส่น้ำฟักทองกันค่ะ เปิดมาก็หอมแล้ว บดกาแฟกันก่อนนะคะ หอมมากอ่ะ ใส่เข้าไปค่ะ <laughs> ใช้วิธีนี้เลย โอ้ย นานยังตกอีก เม็ดกาแฟ อาราบิก้า คั่วกลางไปอีก ปรับความละเอียด ตอนนี้ติดความเนียนละเอียด ก็ใส่กระดาษแผ่นกรองในมันก็พอ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวดูก่อน อาจจะดริป เอ้า <laughs> ยังไม่รู้ เพราะไม่ได้ดริปนาน แล้ว 4 5 6 7 8 1 2 3 5 6 7 8 มันต้องมีท่านิดนึงเนาะ หอมทะลุออกมา อันนี้เต็มแล้ว เดี๋ยวเราไปต้มกันค่ะ วันนี้เราจะดริปกันดีกว่า <laughs> โอ้อุปกรณ์ พร้อมค่ะ ดริปแล้วก็ไปใส่น้ำฟักทองกันนะคะ อยากกิน อเมริกาโน่ละมุนละมุนอีกวัน วันนี้ดริปกาแฟกัน ดีกว่า ลวกทิ้งอุปกรณ์ไป1รอบค่ะ นี่กัน แล้วก็ อันนี้ บดมือ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมา เทใส่เลยค่ะทุกคน ใส่ให้หมดเลย <laughs> อุ้ยหอมอ่ะ หอมมาก ก็จะดริปนะคะ วนจากนอกเข้าใน ประมาณ 50 ml 6 ดริปค่ะ ดริปแล้วก็พักนะคะ หยดปุบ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 เลยค่ะทุกคน หอมฟุ้งเลยอ่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็เอาน้ำอเมริกาโน่ที่เราดริปไว้ ไปใส่ น้ำฟักทองกันเลยค่ะ เด็กเดินผ่าน สวัสดีจ้ะ สวัสดีค่ะ น้องกาแฟค่ะ อ่ะไปเล่น อ่ะไปเล่น ไปเล่น กระโดดลง กระโดดลง ปุ๊บ ไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะ นี่น้ำฟักทองนี่จะ กินกับ อัลมอนด์ <laughs> เนี่ยค่ะอัลมอนด์ อัลมอนด์ด้วย แล้วก็เดี๋ยวจะเทกาแฟใส่ก่อน แต่มันเยอะไปเดี๋ยวจิบก่อน ได้เว้นที่ไว้ใส่กาแฟ <laughs> นิดนึง น้ำฟักทองก็แบบเข้มข้นมาก ใส่แต่เกลือแต่ก็หวานธรรมชาติจากฟักทอง นี่กาแฟดริปที่ได้ แล้วก็จะเทใส่เลย ไม่กล้า เอาใส่ใน <laughs> ถ้วยนั่นเลย เพราะว่าเดี๋ยวไออัลมอนด์จะเปียกนี่อุ้ย สีก็เนียนละมุนมากเลย เดี๋ยวน่าจะได้เห็นทางนี้ อุ้ยสีสวยมากต้องดูจากด้านนี้ โอ้ยใส่ไปอีกนิดนึงโอ้ยจะเต็มแก้วแล้วค่ะทุกคน <laughs> นี่สวยงาม ได้เวลา ชิมแล้วค่ะทุกคน ขอจิบอเมริกาโน่ด้านบนอุ้ย หวานละมุนมากเลยอ่ะไม่มีขมเลย หอมหวาน ทำไมได้กลิ่นใบเตยอ๋อใส่ไปในน้ำฟักทองกลิ่นใบเตยด้วยตามมาติดๆ กลิ่นฟักทองยังไม่ได้เพราะว่า จิบแต่ข้างบนเดี๋ยวคนก่อนนะคะ นี่ค่ะสีสวยงามเราคน ให้เข้ากัน ละมุนมากๆกินกับ เม็ด อัลมอนด์ไปอีก อร่อยกลมกล่อมมาก อร่อยมากพูดไม่ออกเลย มัน สดชื่น เนียนละมุนอร่อยมากๆเลย อร่อยกลมกล่อมมากถึงมากที่สุดค่ะทุกคน